โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง เพชรอีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกกันว่าเพชรโมอิสนะคะ คราวนี้เรามาดูเพชรสองเม็ดนี้นะคะ เหมือนกันมาก ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ย คงจะแยกออกว่าอันไหนเป็นเพชรแท้ อันไหนเป็น โมอิส คงจะแยกออกจากกันยากนะคะ อันนี้ถ้าเรามาดูถึง ที่มาของโมอิสเนี่ย โมอิสนี่จริงๆของเราคงจะเรียกได้แต่ว่าเป็นเพชรที่มาจากฟ้านะคะ พบโดยบังเอิญเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้วใน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งนะคะ ได้ไปศึกษาหินอุกกาบาตที่ตกลงมาที่หลุมอุกกาบาตที่รัฐอาริโซนา ก็ภายในหินอุกกาบาตนั้น เขาก็พบสิ่งที่แวววาวคล้ายเพชร แล้วก็มาแล้วก็เลยตั้งชื่อวัตถุสิ่งนี้ว่า โมยสไนท์ซึ่งก็มาจากชื่อนามสกุลของเขาคือมิสเตอร์เฮนรี่ โมยสันนะคะ ดังนั้น จะว่าไปแล้วนี่โมอิสก็ การเกิดตามธรรมชาติเนี่ย ยากนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น ได้มาจากการสังเคราะห์ มาจากการสังเคราะห์ จากอะไรนะคะ ถ้าเรามาดู ส่วนประกอบของโมอิสกับเพชรนะคะ จะเห็นว่าต่างกันมาก โมอิสหรือมอยสไนท์เนี่ยจะเป็นซิลิคอนคาร์ไบด์ ประกอบไปด้วยธาตุซิลิคอนและธาตุคาร์บอน ในขณะที่เพชรเนี่ยจะประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้คือความแตกต่างในทางโครงสร้างของเพชรแท้กับโมอิสนะคะ อ่า ยังไงก็ตามเราจะเห็นว่าทั้งเพชรและโมอิสเนี่ยจะมีคุณสมบัติหลายอย่างนะคะ ใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแข็งนะคะ ความแข็งนี่ถ้าเรามาดูความแข็งของ อัญมณีต่างๆนะคะ ตาม สเกลของ โมนะคะ ที่จัดอันดับไว้ตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบ เราก็จะเห็นว่า อัญมณีที่มีความแข็งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ย ความแข็งจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่เก้ากับสิบนี่ต่างกันมากเลยนะคะ อัญมณีที่มีความแข็งเก้าก็ได้แก่พวกซัฟไฟร์ต่างๆนะคะ พวกพลอยตระกูลคอรันดัม ส่วนความแข็งสูงสุดก็คือเพชรนะคะ อันดับสิบ ส่วนโมอิสหรือมอยสไนท์จะมีความแข็งอยู่ที่ เก้ จุดสองห้า สูงกว่าพวกตระกูลซัฟไฟร์ทั้งหลายอีกค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงเพชร เพราะนั้นในการ แยกความแตกต่างโดยความแข็งระหว่างโมอิสกับเพชรนี่ แยกออกจากกันยากนะคะ ความแตกต่างความคล้ายคลึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ การกระเจิงแสงนะคะ การกระเจิงแสงคืออะไรก็คือความสามารถในการแยกแสงสีขาวออกเป็นสีรุ้งเจ็ดสี หรือที่เราเรียกกันว่าไฟ นะคะ โมอิสเนี่ยจะมีค่าการกระเจิงแสงเนี่ยสูงกว่าเพชร เพราะฉะนั้นเราจะเห็น เพชรโมอิสนี่จะมีประกายไฟ แวววาวมากกว่าเพชรแท้อีกนะคะ อ่านอกจากนั้น เราจะเห็นว่าโมโมอิสกับเพชรเนี่ยคล้ายคลึงขนาดนี้แล้วเราจะแยกออกจากกันได้ยังไง มีวิธีหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องใช้ เครื่องมือชั้นสูงอะไรเลย เราจะใช้เครื่องมือง่ายๆก็คือใช้ลูปนะคะ ไอ้กล้องดูพลอยสิบเท่าง่ายๆแบบนี้นะคะ โดยเรา นำมาส่องดูพลอย อ่าดูพวกโมอิสหรือเพชรแท้ เวลาดูเนี่ยให้ดูที่ตำแหน่ง อย่าดูตรงหน้าพลอยเอ่อตรงหน้าเพชรอย่างนี้นะคะ ดูตรงหน้า table ลงไป ให้ดูเฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ ดูเฉียงไป สี่สิบห้า องศา แล้วเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างเพชรกับโมอิส เพราะว่าเพชรนี่จะมี การหักเหแสงแบบการหักเหแสงเดี่ยวนะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นพวกอัญมณีกลุ่ม เอส อาร์ ส่วนโมอิสเนี่ยจะมีการหักเหแสงแบบคู่หรือ ดี อาร์ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูโมอิส ในมุมเอียง สี่สิบห้า องศาเราจะมองเห็น โมอิสเนี่ย ตรงขอบเนี่ยจะแยกออกเป็น สองเส้น นะคะจากหนึ่งเส้นเนี่ยจะเห็นแยกออกเป็นสอง นะ ทุกขอบเลยค่ะ อันนี้ข้อสำคัญนะคะ อย่าดูตรงหน้า table นะคะให้ดูเอียงนะคะ ส่วนเพชรเนี่ย จะไม่แยกออกเป็นสองเส้นแบบนี้นะคะ จะเห็นเป็นขอบเดียว ขอบคุณค่ะ
โอเค